อ่าหลังจากอิ่มหนำสำราญกันไปแล้วนะครับ ก็เดินกลับมาทางเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินอยู่บริเวณสะพาน Pyrmont นะฮะ Pyrmont Bridge นะครับ นี่เลย โซนนี้ย่านนี้เนี่ยก็จะเป็นย่าน Darling Harbour นะครับ แล้วก็จะมี museum เต็มไปหมดเลยอยู่ล้อมรอบเลยนะ เช่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น museum Maritime นะครับ ก็จะเป็น museum เกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือต่างๆ ส่วนไอเรือลำนั้นอ่ะ ไม่แน่ใจคือ Endeavour หรือเปล่า เพราะว่าสับสนกับเรืออีกลำหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ นี่ตอนนี้เขาประดับธงวิวิซิดนีย์นะครับ สวยงามมากเลยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาไปจนถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้ของทุกปีนะครับ ใครที่มาอยากจะมาชมพวก light up ก็สามารถมาได้เนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีทั้ง Wildlife Sydney Zoo นะครับ มีมาดามทุสโซแล้วก็มี Sydney Aquarium Sea Life นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นอ่าตรงนู้นนะ ก็จะเป็น National Maritime Museum ก็จะ museum เกี่ยวกับการเดินเรือต่างๆนะครับของออสเตรเลียของซิดนีย์วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ ชิลๆ เขามาเดินอยู่ในบริเวณ CBD นะฮะ หรือว่า Central Business District ก็คือย่านการค้านั่นเองนะ ตอนนี้คนจะเยอะมากๆเลยนะ ทั้งคนที่ทำงาน แต่ส่วนมากเห็นในคนทำงานนะ แต่จะมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างมองไม่ออก คึกคักมากเลยครับวันนี้ นี่อยู่ที่ถนนอะไรแล้วไม่รู้ ตรงนี้น่าจะเป็น King Street นะ แล้วก็จะเดินเข้าสู่ Pitt Street หรือ George Street นี่แหละ ออกไปก็จะเจอกับถนน อ๋อ ตรงนี้คือถนนที่คนเดินอย่างเดียวเลยนะฮะ ตรงนี้คือ Pitt Street Mall อ๋อ ก็คือ Pitt Street นี่เอง ก็คือเป็นถนนคนเดินเลยนะฮะ ไม่มีรถเดินเลยนะ เฮ้ย ไม่มีรถวิ่งเลยนะ โอ้ เฮ้ยตรงนี้เก๋มากเลยชื่อร้านเนี่ย แล้วก็ ด้านบนก็คือ Sydney City Eye นะครับ สามารถขึ้นไปดูชมวิว จากด้านบนได้นะ เป็นหอคอยนะฮะ หอคอยชมวิว โอ้ตอนนี้ลมพัดดีนะฮะ แดดก็ออกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงมาทำให้ร้อนตรงนี้นะ ชูโอ้ถ่ายจากมุมสูง โอ้ ข้างหลังก็สวย เห็นไหมตึกข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย สวยจังเลย ด้านล่างตรงนี้ก็มีร้านของ Microsoft นะครับ มามาเดินดูกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก สิ่งของต่างๆ แบรนด์นงแบรนด์เนมนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าแบรนด์อะไรบ้างนะ อ่านี่มีของซาร่า อ่าซาร่านี่พอจะรู้จัก อ่าร้านซาร่าอยู่นี่นะ นี่ซาร่า อ่าตรงนี้ก็จะหมด Pitt Street ที่มันเป็น เป็นทางเดินแล้วอ่ะ ก็จะเป็น Pitt Street ที่เป็นถนนละ ลองถ่ายดูอีกทีข้างหลัง ตื่นตาตื่นใจอีกแล้ว เหมือนบ้านนอกเข้ากรุง อ่า ตรงนั้นเขาขายนาฬิกาโรเล็กนะ ตรงนั้นเห็นไหม อ่า เดี๋ยวจะเดินมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปกันที่ George Street นะครับ ซึ่งเป็นถนนที่ ขนานกันอยู่นะครับ สวยมาก นะตรงนี้ก็คือเป็นมุมถนน Pitt Street นะครับ ใครที่จะมาเดินก็อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เดินต่อ สนุกดีนะครับ เดินชมเมืองนะครับ ไม่ค่อยได้กลิ่นท่อไอเสียรถเลยนะ ส่วนมากจะเป็นกลิ่นบุหรี่ที่เขาสูบอะไรเงี้ย คล้ายๆที่ลอนดอนเลยครับ จะไม่ค่อยได้กลิ่นท่อไอเสียรถนะ กลิ่นควันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นบุหรี่ อืมดีมากเลย ตอนนี้ก็เดินมาถึง George Street แล้วนะครับผม ก็เหมือนเป็นถนนแกนหลักของเมืองเลยนะฮะ สร้างมานานแล้วด้วยนะ นี่เลย เนี่ย ตอนนี้ก็ อยู่ที่ George Street นะครับ แล้วก็จะไปพาไปดู อาคารที่เป็น สัญลักษณ์ของ George Street เลยนะ เป็นอาคารที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ เก่าแก่หรือเปล่า แต่ว่ามีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลย นะครับ ก็คือตึกนี้นี่เลย นี่ก็คือ Queen Victoria Building นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะ ด้านในเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม สวยงามมาก จะเรียกว่าแบบอะไรเดียบาโลกใช่ไหม หรือแบบวิกตอเรียเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เดินกันเพลินมาก นี่ตรงกลางนี่จะเป็นรถรางนะครับ รถวิ่งได้ไหมไม่รู้ ถ่ายให้ดูนะครับ สภาพ ใน CBD ของซิดนีย์ อ้าวยังมีอีกคันหนึ่ง เขาว่าเป็น อาคารที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าสาม ถึง หนึ่งแปดเก้าแปด โอ้ก็ เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอโรมาเนส เมื่อกี้เปิดดู นี่ ก็ช่วง หนึ่งแปดเก้าสาม ถึง หนึ่งแปดเก้าแปด ก็คือเป็นช่วงของตรงกับรัชสมัยของควีนวิกตอเรียนั่นเองนะฮะ ก็เลยตั้งชื่อตามควีนซะเลย โมเสกกระจกนี่สวยมากเลยอะ แลนด์มาร์กเนี่ยก็จะเป็นตรงนาฬิกานะครับ อันนี้น่าจะเป็น The Great Australian Clock หรือเปล่า สวยมากเลยครับ อ่ะไปเดินดู นี่ก็จะมีร้านขายของ สรรพสินค้าต่างๆ แล้วก็จะมีคาเฟ่นะครับ อย่างนี้ ที่มานั่งอย่างนี้นะ ตามทางเดินนะครับ จะมีเรื่องราวของการ บุกเบิก นะครับ การเข้ามาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็การบุกรุกชาวบอริจินนะฮะ เนี่ยเช่นฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นไหม มีชาวบอริจินใช่ไหม แล้วก็มีจิงโจ้ด้วย เนาะ ประมาณว่าเขาก็อยู่ของเขาดีๆอ่ะ แล้วเราไปแบบบุกรุกของเขาอ่ะ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพกัปตันคุกได้เข้ามาสำรวจทวีปออสเตรเลีย แล้วก็ปักธงคล้ายๆเป็นธงยูเนียนแจ็คแต่เหมือนเป็นธงพื้นสีแดง แล้วก็ยูเนียนแจ็คเนี่ยอยู่แค่ที่มุมหนึ่งนะครับธงเนี่ยจะเป็นธงพลเรือน แล้วก็เป็นธงพาณิชย์ของสหราชอาณาจักรนะครับของ ยู เค แต่จะเห็นว่าธงยูเนียนแจ็คเนี่ยสังเกตดีๆนะครับจะว่าไม่เหมือนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าธงเนี้ยเรียกว่ายูเนียนแจ็คหรือยังนะ เพราะว่าดูแล้วยังไม่ได้รวมประเทศไอร์แลนด์เหนือเข้าไปนะครับในกลุ่มของสหราชอาณาจักร อันนี้เขียนว่ากัปตันคุก Landing ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะ มีเขียนไว้ใต้ภาพนะฮะ นี่ก็มาปักธงเอาไว้ในนามของพระเจ้าจอร์จที่สามนั่นเองนะครับ ทีนี้เลื่อนมาตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้คือ Second Fleet Landing ปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ จริงๆมันมีก่อนหน้านี้ด้วยนะ ตอนปี หนึ่งเจ็ดแปดแปด นะ ก็คือ เอ่อการเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็คือกัปตันอาร์เธอร์ฟิลิปเนี่ยได้พานักโทษชุดแรกเนี่ยเข้ามาตอนปี หนึ่งเจ็ดแปดแปด นะครับ อันนี้เป็นภาพของ Second Fleet Landing ละ ก็คือ สอง ปีหลังจากนั้นนะครับ ปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ก็มีนักโทษกลุ่มที่สองเข้ามา แล้วก็ได้เอาอาหารเอาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าเอามาเนี่ยไม่พอนะครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าออสเตรเลียเนี่ยกันดารขนาดนี้นะฮะ นี่เลย เออ ก็เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ อันนั้นปี หนึ่งแปดหนึ่งสาม แล้ว ดูไม่เห็น อ๋อ ไอ้นั้นก็คือมีการเข้าไปยัง Blue Mountain นะครับ ปี หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะครับ Coming of the Blue Mountain นะ ไปดูในจุดต่อไปนะฮะ ตรงนี้กระเป๋าสวยมากเลยอะ เนี่ยมีกระเป๋า คุณแม่ชอบหรือเปล่า นี่น่าจะเป็น Royal Clock แน่เลยอะเพราะว่ามีตราแผ่นดินของสหราชอาณาจักร by appointment to Her Majesty Queen Elizabeth the Second นะ เห็นตราแผ่นดินของอังกฤษใช่ไหมครับ จะมีรูปสิงห์แล้วก็รูปยูนิคอร์นกำลังประกบกับตราอาร์มหรือตราแผ่นดินอยู่นะ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็น Royal Clock นะครับ แล้วก็มีคนเล่นเปียโนอยู่ข้างล่าง อ่าตอนนี้ก็เดินออกมาอยู่ข้างนอกอาคาร Queen Victoria Building แล้วนะฮะ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยก็เป็นรูปปั้นของพระราชินีนาถวิกตอเรียนั่นเองนะครับ นี่เลย ก็บอกว่ารูปปั้น Queen Victoria เนี่ยจริงๆอ่ะเขาไม่ได้สร้างไว้ตรงนี้มาก่อนนะ ก็คือเขาสร้างไว้แล้วก็ตั้งไว้ที่รัฐสภาไอร์แลนด์นะครับที่กรุงดับลินนะครับตอนปี พันเก้าร้อย เพื่อฉลองที่ Queen เนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนไอร์แลนด์ ไม่กี่เดือนเนี่ย Queen ก็สวรรคตนะครับ แล้วหลังจากนั้นตอนปี พันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าๆเนี่ยเขาก็เลยมอบให้ อ่าซิดนีย์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีรูปปั้นหมา นี่ อันนี้เป็นรูปปั้น หมาของควีนวิกตอเรียนะครับ มีชื่อด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนจำชื่อไม่ได้ ชื่อ อิสเล่ นะครับ เป็นหมาตัวโปรดของควีนวิกตอเรียเขาบอกว่ามีคนโยนเหรียญลงไปด้วยอ่ะ เนี่ย เนี่ย
My name is
หมาพูดได้ด้วย
I was once the companion and friend of the great Queen Victoria. Because of the many good deeds I've done for deaf and blind children, I have been given the power of speech. If you cast a coin into the wishing well now, I will say, thank you.
อ่าเห็นไหม ก็คนที่เอาเงินเข้าลงเข้าไปเนี่ยก็คือ เพื่อที่จะเอาไปเป็นทุนให้กับคนพิการตาบอดแล้วก็หูหนวกนะฮะ นี่ ก็เป็นควีนที่นั่นแหละยิ่งใหญ่นะครับ เป็นยุคที่ อังกฤษเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นดินแดนพระอาทิตย์ไม่เคยตกดินนะครับ The sun never set on the British Empire นั่นเองก็คือในยุคของ Queen Victoria นั่นเองนี่เลย โอเค ไปครับเดินต่อ เดี๋ยวจะไปกันที่ Town Hall นะครับ Sydney Town Hall ก็คือเป็นเอ่อเป็นอะไรดี ที่ทำการของ เมืองซิดนีย์ คนละอันกับ Parliament House คนละอันกับ Government House ที่แถวแถว Opera House นะครับ อันนี้จะเป็น Town Hall นะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนี่เลย เห็นนาฬิกาไหม นั่นแหละฮะ นี่คือ Sydney Town Hall นั่นเองนะ แล้วก็เท่าที่เห็นเห็นมาเนี่ย Town Hall ของเมืองอะไรต่างๆ นานาในออสเตรเลียเนี่ยล้วนมีนาฬิกาหมดเลยนะ ก็คือจะเป็นหอนาฬิกากลางเมืองนะครับ ก็จะอยู่กับ Town Hall นะครับ เดินมาจากก็คืออยู่ติดกับ Victoria Building เลยอะเนี่ย นี่เลย Sydney Town Hall นะ ไม่เขาไม่เข้าไปนะ อาจจะมีการประชุมกันอยู่ อ่าถ่ายกับ Sydney Town Hall นะครับ นี่ ด้านหลังตรงนู้นก็เป็น Queen Victoria Building นะ ตรงนี้ก็เป็นหมู่ตึกแล้วก็ดอกไม้ จริงๆ Sydney Town Hall เนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานนะครับ ระหว่างสไตล์วิกตอเรีย แล้วก็สไตล์ฝรั่งเศสนะแบบโรงแรมหรูๆของฝรั่งเศสอ่ะ เขาเรียกว่าอ่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบ mansard mansard นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากโรงแรมในฝรั่งเศสนี่ ดูตรงไหนก็คือไอ้ตรงตรงข้างบนอ่ะ ไอ้ตรงเป็นยอดหลังคาตรงเนี้ยเห็นไหม แล้วตรงเนี้ยมันจะโค้งๆขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยซึ่งแต่ก่อนอ่ะไอ้ตรงสถานที่ที่เป็น ที่ตั้งของ Sydney Town Hall เนี่ยเคยเป็นสุสานมาก่อนนะครับ แล้วก็มันก็เป็นสุสานเก่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็สร้างไอ้ตัว Town Hall เนี่ยทับลงไป นะ เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นหลังคาแบบเนี้ย ก็จะเป็นรูปแบบฝรั่งเศสเห็นไหมที่โค้งๆอยู่ข้างบนนะ ถ้าใครเคยได้ยินว่า พระราชวังของไทยเนี่ยก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ยก็เคย คิดที่จะทำยอดเป็นแบบ แบบนี้เหมือนกันแบบฝรั่งเศสแบบนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำออกมาเป็นยอดในแบบปราสาทแบบไทยก็ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะตะวันตกครึ่งบนก็จะเป็นลักษณะเหมือนยอดวัด ยอดปราสาทแบบไทยนะครับ นะครับก็ดูดีกว่านะครับผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้ก็คงจะไม่ต่างอะไรกับ วังแบบตะวันตกนะ ชวบ อ่าตรงข้ามกับ Sydney Town Hall ตรงนี้นะครับก็เป็นเซนต์แอนดรูแองกิกัน Cathedral นะครับนี่เลย เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาวางรากฐานเนี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สมัยที่พันตรีแมคควารี เป็นผู้ปกครองเมืองรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับคือเขาวางแผนเนี่ยให้มี Town Hall แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะทำให้เป็นจัตุรัสแล้วก็มี cathedral อย่างเงี้ย เนี่ย โบสถ์ใหญ่เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย เขาอะเปลี่ยนแผนซะก่อน เพราะว่าผู้ว่าการรัฐคนถัดมาเนี่ยเขาอากาศจะทำ ตัดถนนจอร์จสตรีทเนี่ยให้เป็นถนนทางยาวเลยโดยที่ไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างใดเนี่ยมาขวางเอาไว้นะครับเขาเรียกว่าโดนเบรกไปซะก่อนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ได้มีการสร้างใหม่นะครับตามแนวคิดของแมคควารีเองนะครับ นี่เลยสวยงามมากนะครับ ก็เป็นโบสถ์ church ของแองกิกันนะครับก็โบสถ์หลังเนี้ยสร้างเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วเสร็จปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็น cathedral หรือว่าเป็นอาสนวิหารที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียนั่นเอง เดี๋ยวลองเข้าไปดูซินี่ มีภาษาไทยด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะ ไปดูซิว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า สวยดี เดี๋ยวข้ามถนนก่อน อ้าว ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ผมก็กระโดดมาอยู่ที่ ไฮพาร์คนะครับ จุดเนี้ยจะเป็น Anzac Memorial นะครับ ได้ยินเสียงหรือเปล่า บอกนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะ คราวนี้เลย ย้อนแสงนะครับ แต่เนี่ยคือ Anzac Memorial Anzac เนี่ยย่อมาจากอะไร อ่ะ ดูผมก่อน Anzac เนี่ยย่อมาจากออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ Army Corps นะครับ ก็แปลว่าการร่วมมือทางการทหาร ระหว่างออสเตรเลียแล้วก็ทหารนิวซีแลนด์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คือออสเตรเลียเพิ่ง รวมประเทศเนี่ยมาได้ไม่กี่ปีเอง รวมประเทศตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็ ไอ Anzac Memorial อันนี้นะครับ ก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะสมรภูมิกาลิโปลีนะครับ ที่ว่าทหารออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยโดนส่งไปที่นั่น แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายคนมากน่าจะสักประมาณ แปดพัน คนมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ สมรภูมิกาลิโปลีนะครับ ระหว่างทหารฝ่ายสัมพันธมิตร แล้วก็ฝ่ายอักษะ กาลิโปลีอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ตุรกีนั่นเอง แถวแถวทะเลมามาลา เมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ทำให้ฝ่าย อังกฤษออสเตรเลีย นิวซีแลนด์สมรภูมิศึกตรงนั้นเนี่ยพ่ายแพ้นะครับ แต่โดยภาพรวมสงครามเนี่ยฝ่ายสัมพันธมิตรก็ชนะ มีการสร้างอาคารอย่างนี้ขึ้นเป็นลักษณะอาร์ตเดโค ก็จะดูแบบทันสมัยหน่อย นะครับ นี่เอาให้ดู เห็นไหมครับ ย้อนแสงมากๆเลย อันนี้ก็เข้าไปได้นะครับ ด้านในก็จะเป็นการรำลึกถึงทหารหาญนะครับ จริงๆด้านบนเนี่ยที่เป็นรูปปั้นนะครับ ที่คนนั่งอยู่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการระลึกถึงทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศนะครับ แล้วก็แพทย์พยาบาลผู้ช่วยเหลือ นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเดินเข้าไปดู ด้านหลังผมนี้ก็เป็นลานข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ทำให้ผมนึกถึงหนัง All Quiet on the Western Front เลยนะ แนวรบด้านตะวันตกเหตุการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉากที่พอมีทหารเสียชีวิตเขาก็จะเก็บ เหล็กเก็บชื่อเอาไว้นะครับ นี่เลยเป็นอนุสรณ์นะครับ นี่ก็จะเป็นทหารเรือนะครับ เนวี่ อันนี้เป็นซากใบพัดเรือที่เขาว่าเก็บไว้นะครับ โมเดลเรือ เอช เอ็ม เอ เอส Sydney นะฮะ สวยมาก ตรงนี้ขายของที่ระลึกนะครับ มีหนังสือต่างๆนะ นี่ อันนี้เหตุการณ์กาลิโปลีนะครับ เขาบอกว่า ทหารออสเตรเลียเนี่ยมีชื่อว่ามีชื่อเล่นนะครับเขาเรียกเล่นๆว่า digger นะครับ digger ก็คือเป็นช่างขุดนั่นเองนะ เขาว่า จะมีหน้าที่ในการขุด สนามเพลาะนะครับ แล้วก็ส่วนทหารนิวซีแลนด์เนี่ยจะเรียกชื่อเล่นว่า กีวีนั่นเองนะ อันนี้ไปอ่านมานะ ไม่รู้ถูกผิดยังไงนะ ใครมีความรู้ก็บอกได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง digger เนี่ยก็จะสับสนว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ออสเตรเลียเนี่ยมีการ ขุดทองนะครับ ก็เลยทหารพวกนี้อาจจะ เป็นช่างขุดอะไรเป็นชื่อล้อเลียนกันไปนะ นี่น้องหมีน่ารักมากเลยหมีทหาร อันนี้เป็นหนู Aviator Mouse เป็นหนู มีหมีภูด้วย หมีภูกำลังรอวันที่คริสโตเฟอร์โรบินกลับบ้านนะครับ นี่ เห็นไหม ขนลุกเลยอ่ะ ก็เป็นหมีน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็เป็นดอกป๊อปปี้นะครับ เป็นดอกของทหารผ่านศึกนะครับ ดอกไม้ประจำทหารผ่านศึกบอกป๊อปปี้นั่นเอง นี่ก็เป็นผ้าพันคอลายดอกป๊อปปี้นะครับ มีทหารของเล่นด้วยนี่ เป็นของเล่นเราสมัยเด็กๆ น่ารักเนาะ เครื่องบินถัง แล้วก็ตรงนี้เป็นรูป สงครามกาลิโปลีนะครับ ปี พันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ พันเก้าร้อยสิบห้า มีการยกพลขึ้นบก นะครับ ที่กาลิโปลีของทหาร Anzac นะฮะ โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีการรวมชาติมาแค่ สิบสี่ ปีเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ออสเตรเลียเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ยาวนานเท่าๆกับประเทศอื่น ประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียเริ่มต้นมาจากการที่เป็นอาณานิคมนักโทษ มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ว่ากันว่าประวัติศาสตร์ออสเตรเลียเนี่ย ไม่ได้เป็นที่พูดถึงมาก การรวมชาติเนี่ย โดยจิตสำนึกต่างๆ ก็เพิ่งมารวมได้ตอนที่เกิดสงคราม มีการ ร่วมกันปกป้อง ประเทศของตัวเอง ซึ่งจริงๆ ประเทศอังกฤษก็เป็นประเทศแม่ ใช้ชาวออสเตรเลียไปทำสงคราม
You'll come a waltzing Matilda with me. Up rode.